<laughs> โย่หวัดดีทุกคน ใช่แล้ว เราช่วงนี้เราก็อย่างที่บอกนะฮะ ช่วงนี้กำลังอยู่ช่วงพักฟื้นเนาะ ก็เลยทำให้นึกถึงเรื่องบางเรื่องที่จะต้องพูดขึ้นมาได้ ก็คือสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเฉยๆ ก็เหมือนพ่อเราอะตอนนี้เขาก็ โต้ตอบอะไรไม่ได้นะ <laughs> แต่ละคนก็จะมีเรื่องส่วนตัวที่รู้เฉพาะตัวเองนะฮะ การที่จะเจอคนที่จะเล่าเรื่องของเราถูกทุกอย่างอะไม่มีจริงๆหรอก อย่างพ่อเราเราก็รู้แค่เรื่องบางเรื่องของเขา รู้เท่าที่ตอนที่เขาอยู่กับเรา แล้วก็เรื่องที่คนอื่น เล่าให้เราฟังก็คือเป็นมุมที่เขาเจอกับพ่ออีกมุมหนึ่งเหมือนกัน ประมาณนั้น ก็สุดท้ายแล้วทุกคนก็จะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าของใครบางคนนะฮะ ซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงก็นั่นแหละ สุดท้ายแล้วเราก็ต้อง ไอ้นี่ด้วยตัวเองนะ <laughs> ผ่านช่วงเวลาบางอย่างด้วยตัวเองนะ อย่างตอนนี้เราก็ต้องผ่านความเศร้าด้วยตัวเองเนาะ ทุกคน หรือว่าคนใกล้ตัวเราเขาอาจจะไม่รู้ว่าข้างในเรามันเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ต้อง ลุกขึ้นมา เต็มที่ฮะ ช่วงนี้ถ้าใครเห็น Twitter เราจะอัพงานเขียนใหม่เนาะ ใช่แล้ว ตอนนี้กำลังซุ่มนะ ซุ่มงานเขียนกับซุ่มทำวีเรื่อยๆ <laughs> ก็ งานเขียนเราจะเป็น หลายแนวนะฮะ ก็ลองไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่ายังไงมันก็ยังเกี่ยวกับการที่ ให้เห็นว่าเรายังมีชีวิตอยู่เนาะ เราก็แบบ ถึงเวลาแล้วที่จะต้อง ทำงานจริงจังได้ เพราะว่าถ้าตอนเขาอยู่อ่ะ บางทีเราก็ต้องติดไปดูแลเขานะ ตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะนั่นแหละ เต็มที่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่อยากดูแลเขานะ คือดูแลเท่าที่เราดูแลได้นั่นแหละ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายครับ